เราเดินทางมาสู่อาณาจักรโปโรนารุวะ อาณาจักรที่เป็นราชธานีแห่งที่สองของศรีลังกา ที่นี่ปัจจุบันถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโก สถานที่แห่งนี้ยังคงเก็บประวัติศาสตร์ เรื่องราวตลอดจนสถาปัตยกรรมโบราณ วิหารเก่าแก่ พระพุทธปฏิมาที่งดงามอันเกิดจากศรัทธาของคนในสมัยโบราณเอาไว้มากมาย อีกทั้งยังมีนักวิชาการบางส่วนสันนิษฐานว่า อาณาจักรโปโรนารุวะนั้นเป็นต้นแบบของอาณาจักรสุโขทัย ทั้งการสร้างพระอัฏฐารสทั้งการสร้างหลวงพ่ออัจนะที่วัดศรีชุมเหล่านี้เป็นต้น หลังจากที่อาณาจักรอนุราธปุระได้ดำรงอยู่มายาวนาน 1,300 ปี ในที่สุดพวกทมิฬจากราชวงศ์โจละทางอินเดียใต้ก็ยกกองทัพขึ้นมารุกรานจนทำลายอนุราธปุระให้ล่มสลายลงไป ในปีพุทธศักราช 1599 จากนั้นพวกโจละทมิฬจึงได้เคลื่อนย้ายมาตั้งเมืองหลวงณโปโลนารุวะแห่งนี้ ผ่านมาเพียงแค่ 14 ปี คือในปีพุทธศักราช 1616 พระเจ้าวิชัยพาหุ พระองค์เป็นกษัตริย์ชาวสิงหลได้รวบรวมกำลังคนที่สุดขับไล่พวกทมิฬออกไปจากพื้นที่นี้ได้ และพระองค์ก็เห็นว่าที่โปโรนารุวะแห่งนี้มีพื้นที่ทำเลที่เหมาะสมแก่การตั้งบ้านแปลงเมืองอยู่แล้ว ดังนั้นจึงได้ใช้พื้นที่นี้สถาปนาเป็นอาณาจักรโปโรนารุวะสืบมา ซึ่งโปโรนารุวะก็ดำรงอยู่มาเกือบ 200 ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 1599 จนถึงปีพุทธศักราช 1779 ในช่วงยุคที่รุ่งเรืองและเจริญที่สุดของอาณาจักรโปโลนารุวะ คือรัชสมัยของพระเจ้าปรากรมพาหุมหาราช พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์นักปกครอง ทรงวางผังเมือง ทรงก่อสร้างเมือง ทรงวางระบบชลประทาน ที่สำคัญพระองค์ได้สนับสนุนพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองในอาณาจักรนี้ ยังมีหลักฐานปรากฏให้เราได้เห็นอยู่จนถึงปัจจุบัน วิหารที่สำคัญและเป็นที่นิยมมากๆ ในการเข้ามาชมอุทยานประวัติศาสตร์โปโรนารุวะแห่งนี้ คือกัลวิหาร หรือวิหารหิน หรืออารามหิน สถานที่แห่งนี้สร้างไว้เป็นเขตพุทธาวาส โดยมีพระพุทธปฏิมาอยู่ 4 องค์ที่งดงามมาก องค์แรกเป็นปางสมาธิที่แกะจากหินภูเขา นั่งขัดสมาธิแบบพระบาทราบ องค์นี้เป็นองค์ที่ศรีลังกามักจะใช้โปรโมทการท่องเที่ยวอยู่เสมอ องค์ที่สองเป็นองค์ปางสมาธิเช่นเดียวกัน แต่ขุดเจาะภูเขาเข้าไป แล้วก็แกะสลักองค์พระอยู่ภายในวิหารด้านในภูเขา ส่วนองค์ที่สามเป็นองค์ยืนปางรำพึง ยืนแบบตริพัง คาดว่าได้รับอิทธิพลมาจากราชวงศ์คุปตะของชมพูทวีป เป็นองค์ที่แกะสลักได้อย่างอ่อนช้อยสวยงามยิ่ง และองค์ที่สี่เป็นปางอนุฏฐานไสยาสน์หรือปางเสด็จดับขันธปรินิพพาน คือการนอนลงโดยที่จะไม่ลุกขึ้นมาอีกนั่นเอง พระพุทธปฏิมาสี่องค์นี้มีความงดงามสมบูรณ์ทุกประการ เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งว่า แม้อาณาจักรโปโลนารุวะจะเสื่อมสลายลงไปได้ 800 ปีแล้ว แต่สิ่งต่างๆที่ได้สร้างสรรค์ไว้ด้วยความตั้งใจด้วยศรัทธายังคงอยู่มาคู่กาลเวลาจนถึงปัจจุบัน